สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ข่าวกลางดึก สามกุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับ ก็ใกล้ๆหกทุ่มนะครับ เมื่อท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วมันก็จะเลยหกทุ่มไป มันก็จะเป็นรอยต่อระหว่างวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า กับวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นกลางวันวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะครับ ข่าวกลางดึกวันนี้มีอะไรน่าสนใจไปชมไปฟังกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจาก เพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ ซึ่งได้ลงข่าว เราก็นำภาพกราฟิกจากเพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย มาอ่านต่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับสำหรับคนนอนดึกดูฟังครับ เขาบอกว่า หก สิ่งไม่ควรโพสต์ลงโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หรือแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่มีการติดติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์นะครับ หก สิ่งไม่ควรโพสต์ลงนะครับ ก็คือ หนึ่ง เช็คอินแบบเรียลไทม์ อันนี้มีความเสี่ยงบอกตำแหน่งให้โจรรู้ว่าเราไม่อยู่บ้านนะครับ หรือถูกตามตัวแบบทันที อันนี้ก็ระวัง การเช็คอินแบบเรียลไทม์นี่ก็ระมัดระวังนะครับ ไม่ควรเช็คอินนะครับ อันที่สองครับ การโพสต์รูปหรือวิดีโอบุตรหลาน อันนี้อาจถูกละเมิดสิทธิ์ ถูกนำไปตัดต่อหรือไปใช้ในทางไม่เหมาะสม ทุกวันนี้โซเชียลเนี่ยอันตรายมากครับ ถ้าเราโพสต์รูปภาพ ของเราเองก็ตามหรือของบุตรของหลานก็ตามนะครับ อาจจะมีคนละเมิดสิทธิ์โดยเอาภาพเอาวิดีโอเหล่านั้นไปตัดต่อ และไปใช้ในทางไม่เหมาะสม ก็เป็นอันตรายได้นะครับ ต่อไปครับ สิ่งที่ไม่ควรโพสต์ลงในโซเชียล บัตรประจำตัว เช่น บัตรประจำตัวประชาชน ตั๋วเครื่องบิน ข้อมูลส่วนตัวสำคัญ เสี่ยงถูกขโมยตัวตนนะครับ บัตรประจำตัวต่างๆ บัตรคนพิการ บัตรใบขับขี่อะไรประมาณนี้ ตั๋วเครื่องบิน หรือข้อมูลส่วนตัวอื่นนะครับ ก็ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลนะครับ ต่อไปครับ ทรัพย์สินมีค่าครับ ของแบรนด์เนมราคาแพง อันนี้ก็เปิดช่องให้มิจฉาชีพเล็งเป็นเป้าหมายที่จะ หลอกลวงเราหรือหาวิธีเอาทรัพย์สินของเรานะครับ ต่อไปครับสิ่งที่ไม่ควรควรโพสต์ลงโซเชียล รูปนิ้วมือชัดๆ รูปนิ้วมือชัดๆเนี่ยอันตรายครับ เพราะว่าลายนิ้วมือนี่เป็นข้อมูลส่วน ส่วนตัวเป็นข้อมูลชีวภาพสำคัญ เสี่ยงถูกนำไปปลอมแปลงตัวตนนะครับ ทีนี้สิ่งที่ไม่ควรโพสต์อีกอันก็คือเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ป้ายทะเบียนรถ อาจถูกมิจฉาชีพนำไปสวม ทะเบียน ทำเอกสารปลอมนะครับ หรือใช้ติดต่อหลอกลวง อันนี้ก็อันตราย ฉะนั้น หก สิ่งที่กล่าวมา ไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลนะครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพมันเยอะนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ